สวัสดีครับ สำหรับ แต้มเด็ดแบ่งกันดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็ จะมา เดี๋ยวจะยกตัวอย่างเกมนะครับ ที่ได้ใช้ความรู้ของการ ใช้หมากกลประยุกต์ใช้นะครับ และ apply ในเกมจริงเลยนะครับเรามาดูเบื้องต้นก็ต้องดู กลที่เราใช้กันนะครับ อันนี้เป็นกล เรือสองม้า สังเกตว่าณตำแหน่งนี้เนี่ย นะครับ ขุนดำอยู่ตรงกลางกระดานเลย แต่เราจะทำการปิดจ็อบตรงนี้นะครับ ตรงนี้ดีมากเลยสำหรับการฝึกน้องๆเยาวชนทั้งฝึกสมองและการ เข้าใจและจดจำโครงสร้างได้ ลองหยุดวิดีโอนะครับ และคิดว่าถ้าเกิดคุณเป็นสีขาว คุณจะเดิน ตัวใดไปที่ตาใดเพื่อให้เกิดการรุกฝ่ายดำจนได้เร็วที่สุด หยุดวิดีโอไว้นะครับ แล้วไปคิดติ๊กตอกติ๊กตอก สมมุติว่าตอนนี้คุณคิดเสร็จแล้ว ปิ้งมาดูเฉลยสิ หลายคนคงเห็นนะครับ วิธีการที่เร็วที่สุด มีมากกว่าหนึ่งวิธี แต่แนวทางเดียวกันคือใช้ม้าตัวนี้รุก รุกเข้าไป ขุนตัวนี้เดิมทีเดียวเนี่ยย้อนกลับมาดูนิดนึงเขาขยับไปแค่สองตานะ ดูให้ดีนะครับ แค่สองตาเท่านั้น พอเราลุกปุ๊บเขาจำเป็นต้องเข้ามาที่ตานี้ จากนั้นเอาเรือลำนี้ลุก ม้าตัวนี้กันตานี้ไว้ ม้าตัวนี้กันตานี้ไว้ แล้วใช้เรือลุกตลอดแนวจนนะครับ หรือ เอาใหม่ ทางเลือกมีมากกว่านั้น รุก นะครับ ประมาณตอนนี้ใช่ไหมหนึ่งทีไล่ สองทีไล่เท่ากันนะครับ โอเคนะ แต่หลักๆก็คือต้องมีม้าตัวหนึ่งทำหน้าที่ผูกเรือต้องเข้าใจ concept นี้ ม้าผูกเรือ แล้วม้าทั้งสองตัวประกอบกัน ต้องมีการกันตาบนและตาล่าง ไม่ให้ขุนเนี่ย ออกจากวงล้อมนี้ไปได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเกมจริงที่ใช้ทักษะนี้กันเลยนะครับ อันนี้เป็นเกมที่เกิดขึ้นในการเล่นออนไลน์ใน PlayOK นะครับ ปกติผมเล่นอยู่ ที่เดียวแล้วคือ PlayOK นะครับ บางทีเพื่อนๆสอบถามเล่นแอปอื่นนั่นนู่นนี่ไหมคือ แค่ PlayOK ก็ต้องหาเวลาเล่นแล้วนะครับ โอเค ในเกมเนี้ยนะครับ ผมเล่นกับผู้เล่นท่านหนึ่ง เรียกว่าฝีมือสูสีกันมากนะครับ เรตติ้งเขาก็วิ่งอยู่ประมาณพันห้าพันหกเลยนะครับ แล้วก็เล่นกันทีไรก็มักจะแพ้ชนะเท่ากันทุกทีนะครับ อ่ะกระดานนี้ ผลเกมเนี่ยผมบอกเลยผมแพ้นะครับ แต่ความจริงแล้วแต้มเนี่ยเราชนะแน่นอน อ่าเดี๋ยวมาดูนะครับ ผมมาลุกตอนนี้ นะครับ ที่บอกแพ้แพ้แน่นอนในฝั่งดำเพราะฝั่งดำเดินตอนนี้เดินผิด สังเกตนะครับว่าเดินได้หนึ่ง สอง สาม แต่ถ้ามาช้อยนี้ เข้ากลที่จน ทันทีเลยนะครับ น้องๆเยาวชนต้องดูหมากลักษณะนี้ไว้นะนะครับ พวกนี้เป็นฐานจากหมากรุกกลนะครับ คือคนอื่นฝึกจากอะไรผมไม่แน่ใจแต่ฐานของผมได้มาจากหมากรุกกลและการไล่หนีไปกระดาน อ่านะครับ เขาก็จะเหลืออีกสองช้อยที่น่าสนใจ ผมว่า choice เนี้ย น่าจะดีดีดีกว่าดีกว่าเกมจริงที่เขาเลือกตรงนี้ เขาเลือกตรงนี้คือแพ้แน่นอนนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละผมเห็นแล้วมันติดกลละ กลคือจะเอาเรือลุกตรงนี้ใช่ไหมครับแต่ม้าตัวนี้ขาดเนาะผมก็ขุนไปประคองไว้มันมีสองตาใช่ไหม เราไม่อยากให้ขุนเข้าตานี้ได้อยู่แล้วเพราะตานี้เนี่ยม้าเขาจะทำการบังได้และเป็นตาที่จับเรือเราด้วยดังนั้นเนี่ยผมก็ขุน จับตานี้ซึ่งความจริงชนะแล้วตรงนี้นะครับ แต่ข้อซ้ำกรรมซัดของผมคือจังหวะนั้นขอ มีข้อความเข้าผมต้องไปอ่านนะครับมีพี่ส่งข้อความเรื่องธุระมาผมก็ <laughs> ต้องเข้าไปดูใน อ่า Messenger นะครับก็เลย ก็เลยหลุดสมาธิไปนิดนึงแล้วพอกลับมาทีปุ๊บเจอแต้ม surprise attack ลุกผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ ก็ ไม่ได้กินม้าด้วยก็เดินมานี่นะครับเดินมานี่ในเกมจริงมานี่เนาะเขาก็มานี่แล้วนี่ก็แก้กันไปแก้กันมานี่โอ้ยอุตลุดนะครับ เขารอดไปได้แต่มาดูดีกว่าว่าตรงนี้ทำยังไงถึงชนะแน่นะครับ วิธีการก็คือ น้องๆเยาวชนดูนะกินเลย ตัวแรกกิน ต้องเอาเบี้ยตัวนี้กินเพราะเบี้ยตัวนี้ผูกม้าไว้นะครับม้าตัวนี้ มีผล มีผลสำคัญกับเราถ้าเกิดเขากินม้าตัวนี้วิ่งไปได้เขาจะไม่จนนะครับ อันเนี้ย เรากินม้าไปแล้วตัวหนึ่งนะครับเต็มเต็ม เขายังติดจนอยู่นะติดจนอยู่นะลูกตานี้ติดจนอยู่นะ ถ้าเขาจะเอาเรือมาแก้ตานี้นะครับมันจะมีแต้มที่ผมวางไว้คือ ลูกตานี้นะครับ กินฟรีๆกินฟรีๆไม่พอนะเกิดอะไรขึ้นสมมติถ้าวางตานี้นะครับลูกตานี้มาได้แค่ตานี้ใช่ไหมดูทำอะไรให้ดูลุกเข้าไปนะครับ น้องๆเยาวชนคิดซิจะเกิดอะไรขึ้น มาตานี้ใช่ไหมครับแล้วเนี่ยหมากกลล้วนๆครับลุกเข้าไป ตายคาที่เลยนะครับ แต่ตอนนั้นน่ะลืมแต้มนะครับ น้องๆเยาวชนก็ก็ดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับเวลามีอะไรเข้ามาเนี่ยแต่ต้องยอมรับว่าเขาเก่งเขาเก่งด้วยนะครับที่ฉกฉวยโอกาสได้ ไม่ใช่จะว่าเขา ไม่มีฝีมือเขาเก่งเลยแหละนะครับบางบางทักษะเขาเก่งกว่าผมอีก เอาล่ะอ่าเรากลับมาดูต่อนะ ไอ พอเราลุกนี่ใช่ไหมเข้ามานี่ปุ๊บมันติดจนอยู่เนาะ เขาก็จำเป็นต้อง เอามาลุก นะครับ เขาเอามาลุกแต้มนี้แหละ เรากินไปก็คงชนะไปแต่ว่าเราจะเอาตรงนี้เลยครับ เพราะม้าตัวนี้กันให้เขาไปไหนไม่ได้ สังเกตนะครับ เราเข้าตานี้ ตานี้ไม่โดนตาลุกนะไม่โดนตาลุกนะครับเขาผิดพลาดประการใดก็โดนท่านี้เหมือนเดิมจำได้ไหมนะครับ ถ้าเอาเรือมาขวาง ก็ทำอย่างที่บอกลุก นะครับ แต่คราวนี้ ลุกตานี้เขาอาจจะมาตานี้ได้ก็ปล่อยเข้าไปก็กินเรือฟรี แล้วก็มันออกไม่ได้นะครับเนี่ยถ้าเกิดเขาเรือมากันเนี่ยเราก็ลุกเหมือนเดิมใช่ไหมครับ พอเข้ามาตอนนี้ปุ๊บ เราก็ทำการเอาม้ากินนี่ นะครับแล้วเดี๋ยวเตรียมเอาเรือยัดเข้าไป ถ้าเกิดเขาเดินขุนมาตานี้นะณตานี้เราลุกจนเลยเพราะว่าม้าตัวนี้ มันเคลื่อนที่ไปแล้วมันไม่ได้อยู่ตำแหน่งนี้ที่สามารถมาปิด ซื้อเวลาได้นะครับ อันดับแรกเห็นแล้วเนาะ ถ้าขยับม้าตัวนี้ณตานี้ลุกจนทันทีถูกต้องนะครับตัดช้อยนี้ทิ้ง ขุนมาตานี้ก็ลุกจนทันที ดังนั้นยังไงก็ต้องเดินเรือ และเรือที่จะมาก็คือต้องมาตานี้ นะครับ เขาเรียกว่า no choice มันไม่มีทางเลือก พอเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บก็ทำอย่างที่เราบอกนะครับ ก็คือใช้ด้านนี้ ลุกเข้าไป พอเป็นนี้เขาบังคับเขาเข้าตรงนี้ใช่ไหมครับ เรากินตรงนี้นะครับ ไม่ให้เขาออก เพื่อไม่ให้ตายเขามีสองช้อยยังไงต้องเอาม้ามาปิดที่นี้ให้ได้ก็มีม้ามาตรงนี้นะครับ กับม้ามาตรงนี้ ม้ามาตรงนี้อาจจะดีดีกว่าในกรณีที่ขาวเดินผิดพลาดเพราะว่าตัวนี้มันมันกดดัน ตาพวกอย่างนี้ไว้ประมาณหนึ่ง และหลอกล่อเผื่อว่า เขาได้ผิดพลาดแล้วก็ยังเปิดทางส่งเม็ดขึ้นมาได้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับ ตานี้คือตาที่ดีของเขาใช่ปะ เราก็ลุกเข้าไปเลยครับ นะครับปิดอยากปิดมากใช่ไหมให้ปิดไปตามบังคับต้องปิดครับอยากปิดนะปิดแล้วลุกโหทำเท่ด้วย เราเอียงขุนมาที่เขาเรียกตาช้างนะครับน้องๆเยาวชนคือมันเป็นตาช้างในหมากรุกจีน ตรงเนี้ยต้องใช้ถึงสามมูฟถึงจะเดินไปลุกได้นะครับสี่มูฟเดินไปกิน สามมูฟเดินไปลุกจากตำแหน่งนี้มาตำแหน่งนี้นะครับ ทีนี้ ขุนเขาเดินไม่ได้นะขุนเขาอับแล้วนะครับม้าก็เดินไม่ได้เพราะมาปิดก็คือเท่ากับการโดนกดนั่นเอง ทีนี้นะครับ ถ้าเขาเร่งปฏิกิริยาเอาตัวสุดท้ายมาช่วยเม็ดเข้ามาช่วย เราทำยังไงดีครับ น้องๆทุกท่านดูนะครับ ระหว่างตัวนี้ถ้าตัวนี้เข้ามาตรงนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเอาตัวนี้นะครับ เอาตัวนี้เพื่อไม่ให้ขุนเข้าไป แต่คือความจริงเราเอาตรง เอาตัวนี้ดีกว่านะครับ ไม่ให้ขุนเข้าไป แล้วเราจะกินลูกจนเขาต้องหนีขุนเข้ามาตานี้ นะครับ พอมาตานี้เนี่ย มันก็มีเอาม้ากินเนาะ กับเอา เรือกินเป็นผมผมเอาเรือกินครับลุกเข้าไป บังคับเข้ามาเข้าตานี้ นะครับ แล้ว จากจุดนี้คงไม่เกิน ความสามารถ ที่จะเก็บงานได้แล้วใช่ไหมครับ นะ ตรงนี้ก็ อ่ะเดี๋ยวทำท่าจนสวยๆให้ดูก็ได้นะครับ ท่าสองท่า ความจริงแล้วเนี่ยเดินดีที่สุดก็คงต้องเดินเม็ดมาให้กินเดินเม็ดมาให้กินอย่างเงี้ยแล้วก็กินไปนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า ดันไม่เดินตานั้นสมมุติไปเดินเดินคงเดินโคนขึ้นมาหรือเดินเม็ดอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ แล้วถ้าเม็ดขึ้นจากตานี้เมื่อไหร่เราก็จะมีท่า สวยๆนะครับเล่นกับเขาก็เรือลุกเข้าไป ถ้ามาตอนนี้ก็เร็วนะครับโดนลุกแต่ถึงไม่มาตอนนี้เราก็จะมากักตอนนี้นะครับ เนี่ยเดินไม่ได้แล้วไม่ว่าเขาจะเดินนู่นนี่นั่นอะไรก็ตามแล้วก็เรือลุกเข้าไปตอนนี้นะครับเรียบร้อย โอเคนะครับ สำหรับท่านที่เก่งแล้วเนี่ยอาจจะไม่มีอะไรแต่สำหรับท่านที่กำลังเริ่มฝึกฝนฝีมือโดยเฉพาะน้องๆเยาวชน ผมอยากให้พวกเราเนี่ย ค่อยๆเขาเรียกเบรกดาวน์คือดูเป็นชิ้นเล็กๆดูตำแหน่งเฮ้ยตำแหน่งนี้นะม้ากับเรือประกอบกันยังไงขุนยืนยังไงมีผลต่อเกมอย่างไรนะครับผมมั่นใจเลยว่าถ้าเราทำอย่างนี้จะพัฒนาฝีมือในลักษณะความคิดเห็น มากกว่าความจำนะครับ และแน่นอนผมเกมนี้ไม่ได้ใช้ เอ ไอ ถอดอะไรเลยนะครับใช้หัวล้วนๆดังนั้นเนี่ย ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ย่อมเกิดขึ้นได้ แต่อาจารย์ผมได้กล่าวไว้ว่าการถอดหมากมันต้องทำอย่าไปกลัวว่าผิดนะครับ โอเค ขอบคุณครับ ยังไงก็ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขกับการเล่นหมากรุกไทยครับสวัสดีครับ